สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันพุธที่ 3 มกราคมวันนี้มาถึงตลาดเวลา 6:30 นนะคะ เรามาดูราคาผักกันเลยค่ะมะนาวเบอร์นี้10ใบ35ค่ะน้ำเต้า20บาท ดอกกระหล่ำร้านนี้40บาทหอมใหญ่35มะเขือเทศท้อสีดา45บาทเท่ากันนะคะ บรอกโคลี50ถั่วฝักยาว45ลุย30กะหล่ำ20บาทต้นหอม50ผักกาดหอม30ชีฝรั่ง50ตั้งโอ100ผักบุ้งจีน35บาท ถูกลงมานะคะ แตงร้าน25แครอท25แตงกวา25มะเขือเปราะก็25บาทค่ะ ลุยกะหล่ำร้านติดๆกันก็ราคาไม่ต่างกันนะคะกะหล่ำดอกร้านนี้35บาท เห็ดรวมแพ็คละ20เห็ดภูฐาน12เห็ดเข็มแพ็คละ20เห็ดเบอร์นี้10บาทนะคะ อันนี้ลุยจีน30บาทค่ะ กะหล่ำสวยๆก็20บาท ข้าวโพดวันนี้แพงขึ้นมา3ฝัก25ชะอมกำละ30บาทค่ะ พริกแดงเบอร์สวยนะคะ100บาท กวางตุ้งยกถุง50บาท ผักกาดหอมร้านนี้25บาท คะน้า20ผักกาดสร้อย30ชีลาว40กวางตุ้ง25ซ้ายมือโหระพา80กวางตุ้งร้านนี้กิโลกรัมละ15บาทผักชี50ด้านในด้วยใบแมงลักนะคะ60บาท ผักบุ้งจีนร้านนี้ก็35บาทค่ะ มะระ20มะเขือยาว25บวบเหลี่ยม20แตงร้าน20แครอท20มะเขือเปราะ25ท้อ35บาท กวางตุ้งไต้หวันกิโลกรัมละ25บาทเห็ดฟาง100บาท ถั่วพลูถุงละ30น้ำเต้า20ข้าวโพดอ่อน25มะเขือพวง70บาทพริกแดงร้านนี้90บาทนะคะ มะม่วง25มะเขือเหลือง35ตะไคร้วันนี้กิโลกรัมละ18บาทค่ะ ผักชีไทย70ต้นหอม80ผักชีฝรั่ง50ส่วนเชียงใหม่90แตงกวา25มะเขือเปราะ25แตงร้าน25สีดา45ท้อ40มันฝรั่ง35ผักบุ้งจีน30กวางตุ้ง20คะน้า25ต้นเล็กต้นใหญ่เท่ากันนะคะ ดอกกระหล่ำจีนบรอกโคลี40เท่ากันยอดคะน้าฮ่องกง40ถั่วฝักยาว20คะน้า20กวางตุ้งดอกกวางตุ้งใบ20ผักบุ้งจีน30ชีจีน60ตั้งโอ100โหระพาร้านนี้70บาทค่ะ มะนาว2ใบ500ใบ200แล้วก็อันนี้ใบละ3บาท ถั่วฝักยาวร้านนี้35ส่วนเชียงใหม่90เห็ดฟาง150ข่าอ่อนวันนี้65มะเขือเปราะร้านนี้18บาทค่ะ กวางตุ้งดอก16บาทคะน้าต้น14บาท ชีลาว50โหระพาร้านนี้90บาทนะคะใบแมงลัก50บาทพริกแดง70บาทเป็นพริกค้างนะคะ ผักชีลาวร้านนี้40มะเขือเปราะ20คะน้า20แตงกวาอันนี้เบอร์รองนะคะ16บาทมะม่วงอันนี้เป็นมะม่วงปลาตะเพียนนะคะกิโลกรัมละ40บาทถ้าแก้วขมิ้นเนื้อข้างในเขาจะเหลืองๆแบบนี้นะคะกิโลกรัมละ30บาท มะเขือเปราะร้านนี้15ถั่วลันเตาหวาน70แตงกวาแตงร้านกิโลกรัมละ20บาทเท่ากันค่ะ อันนี้เป็นเบอร์รองนะคะ15บาท อันนี้แตงกลางค่ะ15บาทเหมือนกัน ร้านนี้กวางตุ้งขาย15มะเขือเทศท้อ35คะน้า20ผักบุ้งจีน25พริกสวนเชียงใหม่80ขายถูกกว่าร้านอื่นๆเลยนะคะ ผักบุ้งจีนยกถุง130แตงกวายกถุงอันนี้เบอร์สวยนะคะ170อันนี้เป็นแตงกลางค่ะหรือแตงร้านเบอร์ไม่สวยเนี่ยแหละ80บาทอันนี้มะเขือเปราะยกถุง200แตงร้านเบอร์รอง130แตงร้านเบอร์สวย180บาทมะเขือยาว70บาท โหระพาร้านนี้ยังกิโลกรัมละ120อยู่เลยนะคะแต่เป็นเบอร์สวยค่ะ กะเพรากิโลกรัมละ150เดินทั้งตลาดเจอมีขายอยู่ร้านเดียวนะคะ เป็นแม่ค้าจากเพชรบุรีค่ะ สังเกตช่วงวันหยุดยาวๆแบบนี้จะมีราคาผักบางอย่างก็จะแพงขึ้นมาเพราะว่าคนงานที่เก็บผักเขาจะหยุดนะคะ การขนส่งก็หยุดทำให้ผักไม่มีออกสู่ท้องตลาดราคาก็เลยแพงค่ะเดี๋ยวพอพ้นปีใหม่แล้วราคาก็ค่อยๆปรับลงมาสู่สภาวะปกติ ค่ะรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องมาม่าด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลง ขอบคุณที่รับชมค่ะ